เปิดพร้อมกันเลยนะ 1 2 3 4 Oh my god 1,000 บาท แอคพิเศษเฮฟวี่ครับทุกคนวันนี้ที่เราช่อง DUNGGO Channel เย้วันนี้เราอยู่กับ standee น้องมิวสิกเข้าสู่ช่วง DUNGGO X IDOL 48โอเคทุกคนวันนี้เราก็มีซองสุ่มร้านเลยนะอ๋อตรงนี้อ่ะขึ้นเดี๋ยวทีมงานจะตัดต่อขึ้นตรงนี้นะเราจำชื่อร้านไม่ได้โอเคซองสุ่มก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนี่นะครับอ่ะมาซองแรกกันก่อนอันนี้ซองสุ่ม150อ๋อซองสุ่ม150มีอะไรข้างในมันจะมีอะไรขนาดอ๋อมีที่กรีดทุกคนเรากรีดทุกคนเราชอบกรีดนะฮะ กรีดอย่างนี้นะฮะนี่คือสติ๊กเกอร์นี่นะฮะเราแกะแล้วนะของข้างในนี่มันเป็นลายน้ำBNK แต่มีคอฟูจิฟิล์มด้วยงงมากเพราะว่าเปิดกันมาใบแรกก่อนโยเกิร์ตปะแพนเค้กโอ้ my god ทุกคน150 บาทได้ comp แพนเค้กซึ่งเป็น main comp นะเราคิดว่าน่าจะมี comp อีกนะแต่เราจะยังไม่ดูนะเราจะกะมา3ใบว้าวสุดยอดสุดนะครับในราคา150แต่ว่ามีมาให้อีกนะครับเราไม่แน่ใจว่าเป็นใบเสหรือเป็นคอมเนาะเขาน่าจะแถมหรือเปล่าเพราะในเน็ตราคา150ทุกคนมันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยที่ว่าแบบจะมี2คอมอะในซองเดียวอะทุกคนสีชมพูด้วยเจนแฮนเค้กที่ร้านแถมให้ไหมเนี่ยไม่ได้แถมเราได้2คอม150คุ้มมากทุกคนได้2คอมในราคา150ต่อ1ซองนะครับทุกคนถ้าเป็นเซตเลยอ่ะคือแบบมาอันนี้ปริศนา ซองที่2นะคะสนุกมากการแกะซองสุ่มเป็นอะไรที่สนุกมากมีสติ๊กเกอร์อีกแล้วต่อไปต่อโอ้ยมาแกะต่อโอ้ยมิวสิกจงมาเพราะว่า standee มิวสิกข้างหลังไม่ใช่หรอกอยากได้เป็น top ปิด ใบแรกเป็นใคร กันแน่ อุ้ยฟีฟ่า Heavy Rotation ค่ะ มีจังเหรอ มีจัง Heavy Rotation นะคะ คอมแรก อันนี้ไม่ค่อยตะลึงเท่าไหร่ ก็ตะลึงเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็ ค่อยดึงมา ต่อไปน่าจะเป็น ทุกคนเป็นเซตแรมเนี่ยเห็นมีแบบฟูจิฟิล์มแล้วก็ มี BNK ด้วยน่าจะเซตหลังๆ เดี๋ยวนะ ช้างศึกเลยเหรอ ได้เซตแรกสองเซตเลยนะทุกคนแล้วก็ได้สองคอมด้วยไม่รู้ว่าใครนะ ถืออย่างนี้ผมอย่างนี้ ตาเจนชัวร์ใช่ไหม พี่เจนคอมช้างศึก โอ้ my god คุ้มสุดๆนะในราคา150เนาะ แล้วก็ได้มีจังนะครับโอเค ต่อไปนี้เป็นกล่องราคาพันเท่าไหร่นะ พันเดียว 1,000 บาททุกคน มีรอยขาดด้วยดูดิ อันนี้ไม่เป็นไรหรอกมีรอยขาดนิดเดียวนะ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ทุกคนรู้ไหมว่ากล่องชามันมีอะไรอยู่จะดาทุกคนนี้เราไม่ได้ดึงขาดนะแต่ว่ามันดึงได้นะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆโอ๊ย อะไรเนี่ย ดึงออกมาได้เลย รู้ไหมว่ากล่องชามันมีอะไรอยู่จะดาทุกคนนี้เราไม่ได้ดึงขาดนะแต่ว่ามันดึงได้นะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆโอ๊ย อะไรเนี่ย ดึงออกมาได้เลย ทุกคนเอาออกมาแล้วแต่ว่ามีลูกข้างในอีกแล้วค่อย มันจะมีอะไรใหญ่ขนาดนั้นว่า 1,000 บาท ทางร้านห่อมาให้นะฮะข้าวต้ม โอ้ทุกคนคุ้มมาก เปิดมาปุ๊บเห็นเข็มแล้ว อันนี้เป็นเข็มที่จี้นะครับที่จี้เลือกตั้งแถมปอกด้วย แล้วก็โอ๊ย กลิ่นชาหึงเลยทุกคนมีพี่มายูกับพี่น้ำใสเป็นใบชานะครับแล้วก็ พี่อุ้มนะพี่อุ้ม เคียร่าเคียร่ามีแถมด้วย แล้วก็ อันนี้เป็นหนุ่มสวยนะเกือบครบนะทุกคน เกือบครบ ทุกคนเพิ่งเห็นเมื่อกี้ทีมงานทักมีใบแลด้วยคุ้มมากทุกคน แนะนำ 1,000 บาทคุ้มมาก มันจะมีแค่นี้จริงเหรอ 1,000 บาทไม่มีแอคเซสไม่อะไรหรอก ทุกคนเราขออนุญาตดึงกล่องชานี่มานะ มาปิดกัน อีฟอ่ะดูอันแรกก่อนแล้วกัน อีฟแล้วใครอ่ะชุดม่วงตะหวานปะ1 2 3โมบาย คุ้มมากอันนี้อีฟโมบาย อ้าว <laughs> sorry sorry อ่ะ ไม่เห็นอะไม่เห็นไม่รู้กล้องเห็นยังนะแต่เรายังไม่เห็น อะไรอะ beginner ปะเนี่ย beginner ทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมี่จังหรือว่าเมมันเนอร์นะ เราไม่แน่ใจ ใครคิ้วอย่างนี้คิ้วนั่นน่ะ ชอนอเหรอ วันแปด เปิดพร้อมกันเลยนะ 124 โอ้ my god 1,000 บาท แอคพิเศษเฮฟวี่